สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดนะครับผมก็พบกันเช่นเคยนะครับผม นนท์มาคอนี่นะครับบ้านนนท์นะครับ ก็วันนี้ มานี่มาคอนี่ของเรานะครับก็ จะพามาชมนะครับ บ้านของเราอีกหนึ่ง หลังนะครับ พร้อมอยู่นะครับ ปรับปรุงใหม่ทั้งหลังนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์ ชั้นเดียวนะครับผมอยู่ หมู่บ้านชมวิวริมน้ำนะครับ ครับ ก็พิกัดก็คืออยู่เนินกระปอก บ้านฉางนะครับใกล้เนินกับแยกเนินกระปอกบ้านฉางนะครับ หมู่บ้านริมน้ำซอยศาลลงเตี่ยนะครับ ผมก็พิกัดตรงหมู่บ้านเนี้ย เป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับชุมชนนะเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะครับ มีบ้าน หลักร้อยหลังนะอาคารเรือนนะครับ เป็นหมู่บ้านเก่านะครับ ซึ่งมีคน เพื่อนบ้านมีอาศัยอยู่มากมาย แล้วก็ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก มากมายนะครับ อย่างด้านหน้าของสุขุมวิทเองเนี่ยจะมีทั้งเซเว่นมีโลตัสมี ตลาดนัดนะครับผมแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกร้านอาหารต่างๆครับ แล้วก็ห่างจาก ทะเลตรงนี้นะครับ ห่างจากจุดนี้เองนะห่างจากทะเลหาดน้ำรินนะฮะก็อยู่ประมาณสัก 4 กิโลเมตรมันประมาณ 3-4 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับรถมา 15 นาทีก็ถึงครับ เส้นนี้ เข้าออกสะดวกนะครับ เข้าออกได้หลายทางนะครับ ไป จากจุดนี้เองเนี่ยออกไปทางนิคมเอเชียได้นะครับ นิคมเหมราชได้นะครับผมแล้วก็ เข้าตัวบ้านฉางได้นะครับ ออกชายทะเลได้นะครับ เข้าตัวสัตหีบได้แล้วก็เข้าตัวเมืองระยองได้ด้วยนะเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่แล้วก็ทำเลหนึ่งนะครับ ผมก็ในนี้เองเนี่ยของบาคอนี่เราเนี่ยก็มีบ้านหลายหลังนะซึ่งตอนนี้ก็ลูกค้าจับจองเป็นที่เรียบร้อยเกือบทั้งหมดแล้ว ก็ตอนนี้พามาชมรีวิวอัปเดต ทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับ หลังหนึ่งนะครับ อีกหลังเป็นบ้านสวยๆของเราอีกหลังหนึ่งที่เรามีการปรับปรุงใหม่ด้านหลังผมนี้นะครับ ก็จะเป็น รูปทรงของตัวบ้านนะครับ ผมแล้วก็อันนี้ เป็นทาวน์เฮาส์นะครับ ขนาด 18 ตารางวานะครับ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำต่อเติม ครบหมดแล้วนะครับ พร้อมอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ ภายนอกของตัวหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้บริเวณของตัว ตั้งหมู่บ้านนะครับ ก็ให้ทุกท่านลองชมบรรยากาศ รอบๆตัวบ้านนะครับ หน้าหมู่บ้านนะครับ ทางเข้าครับเข้าออกสะดวกนะถนนหนทางแล้วก็กว้างอยู่ประมาณ 6 เมตรนะครับ ตลอดโครงการนะครับผม ครับก็ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในตัวบ้านกันขออนุญาตสลับกล้องนะครับ ไปชมบ้านพร้อมๆกัน ครับผมโอเค สวัสดีนะครับ ขอบคุณสำหรับ การรับชมครับ ก็ วันนี้นนท์มาคอนี่นะครับ ก็บ้านนนท์ พามาชมนะครับทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวนะครับ2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำพื้นที่ 18 ตารางวานะขายถูกนะครับ ราคาไม่ถึงล้านนะครับผมผ่อนต่อเดือนไม่ถึง 4,000 บาทนะครับ ก็ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจหาบ้านราคาไม่แพงนะพร้อมอยู่นะครับ ในโซนบ้านฉางเนินกระปอกนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาดูเยี่ยมชมบ้านกันได้นะครับ วันนี้ก็ใช้ดู บรรยากาศภายในนอกของตัวบ้านนะครับ ก็ เลยด้านหน้านะเป็นทาวน์เฮาส์นะครับก็ด้านหน้าของเราเนี่ยเราปรับปรุงบ้านให้ใหม่นะครับเรากั้นระแนงด้านข้างบ้านนะครับทั้งสองด้านให้ตามรูปเลยนะครับ นะฮะเพื่อให้บ้านเป็นสัดส่วนแล้วก็ดูสวยงามนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเราต่อเติมหลังคาเมทัลชีตออกมาให้นะครับสามารถจอด รถได้สบายสบายนะครับปิกอัพจอดได้นะครับตอนนี้นะครับแล้วก็ประตูรั้ว ด้านหน้านะครับเราทำเป็นประตูเหล็กครับพับให้4บานนะสามารถเปิด ไม่ต้องเปิดบานเล็กได้นะเอารถ จักรยานยนต์เข้าได้นะครับไม่ต้องเอารถปิกอัพเข้านะครับตัวนี้ฮะหรือว่าถ้ามีรถใหญ่มาก็สามารถที่จะเปิด บานพับ ประตูเนี่ยทั้ง4บานเปิดได้นะครับแล้วก็เอารถเข้าไปจอดด้านในนะเขาออกได้สะดวกนะครับผมบริเวณด้านหน้านะครับแล้วก็นี่ฮะ ต้นซอยนะครับเลี้ยวขวาไปด้านโน้นก็จะออกเป็นซอยหลักของตัวบ้านนะครับผม ก็อันนี้เป็นบริเวณโซนหน้าบ้านนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูชมโซนข้างในต่อนะครับก็บริเวณลงนี้เป็นบริเวณโรงรถนะครับก็โรงรถเราต่อเติมให้นะครับปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นกระเบื้องใหม่ที่เราปูให้นะฮะแล้วก็ นะครับมีตกแต่งประตูภายในนะครับด้วยแล้วก็ทาสีโทนเทาขาวตามสไตล์ของมาโคนี่เรานะครับ เทาขาวส้มนะทำให้บ้านดูสว่างนะครับตัวนี้เป็นบริเวณของโซนหน้าบ้านครับก่อนที่จะเข้ามาในตัวบ้านนะครับก็ หน้าบ้านของเรานะครับก็เหล็กดัดมุ้งลวดครบเช่นเคยนะครับเนี่ย ประตูหน้านะครับแล้วก็ ใส่เหล็กดัดมุ้งลวดให้เรียบร้อยด้านหลังที่เป็นหน้าต่างเราก็ใส่เหล็กดัดมุ้งลวดให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับก็ลูกค้าพร้อมอยู่นะครับบ้านหลังนี้นะครับราคาไม่แพงนะไม่ถึงล้านนะครับผมผ่อนต่อเดือนก็อยู่ประมาณสักไม่เกิน 4,000 บาทนะครับยอดด้วยยอดกู้ที่ประมาณ1 ล้านบาทนะครับ พิกัดเซอร์เนินกระปอกนะครับหมู่บ้านริมน้ำนะครับชมวิวริมน้ำนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมภายในบ้านกันนะครับตอนนี้นะก็เป็นบ้าน ขนาดไซส์ที่ เหมาะสำหรับครอบครัว1ครอบครัวนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ1โรงจอดรถนะครับต่อเติมครบเรียบร้อยแล้วครับก็บริเวณนี้เป็นบริเวณ ห้องโถงของตัวบ้านตัวห้องแรกนะครับตัวนี้นะครับ ก็ห้องโถงตัวนี้กว้างอยู่มา3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับก็ภายในทาเป็นสีครีมนะครับตัดน้ำตาลนะครับทำความสะอาดไปให้เรียบร้อยนะอุปกรณ์ไฟ ต่างๆนะครับเปลี่ยนให้หมดใหม่หมดแล้วนะครับเช็คเรื่องระบบรั่วของหลังคาต่างๆไว้ให้ครบหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณห้องโถงกลางที่จะตัดออกไปตรงหลังบ้านได้นะไปทางห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวด้านหลังบ้านนะครับก็2ห้องนอน2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับผมแล้วก็มีพื้นที่ซักล้างด้านหลังบ้านก็อันนี้ขออนุญาตพาชมห้องนอนแรกก่อนนะครับไปดูพร้อมๆกัน นะครับก็ห้องนอนนี้เราเป็นห้องนอนที่เราต่อเติมเพิ่มให้กับลูกค้านะปกติ ของโครงการเนี้ยตรงนี้เองเนี่ยเขาจะสร้างไว้ห้องนอนหนึ่งห้องนอนเท่านั้นนะครับก็อันนี้เรา ปรับปรุงนะครับเพิ่มเติมห้องนอนให้อีกหนึ่งห้องนะครับประมาณ ขนาด3 เมตร คูณ2 เมตร 50นะครับก็เป็นห้องนอนไซส์มาตรฐานที่ สามารถ ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับแล้วก็ห้องนอนเราใส่กระจกบานเกล็ดแบบนี้ให้นะครับเพื่อระบายเรื่องของอากาศครับทำให้ห้องไม่โปร่งนะห้องโปร่งนะครับระบายอากาศได้ นะครับผมนี่ห้องนอนแรกนะครับก็เดี๋ยวจะ พาไปชมห้องนอนที่2ซึ่งอยู่ติดๆกันนะครับก็เป็นลักษณะเดียวกันก็ภายนอกนะครับก็จะเป็นประตูนะครับแล้วก็มีกระจกบานเกล็ดนะครับ พาไปชมด้านในนะฮะ ครับผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องนอนนะห้องนอนก็ขนาด3 เมตร 50นะครับคูณ2 เมตร 50นะครับห้องนอนนี้นะฮะก็เป็นห้องนอนเป็น2ห้องนอนนะครับ ครับมีที่ระบายช่องอากาศ ให้ครบเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับภายในตัวบ้านนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวจะพาชมเป็นโซนๆนะฮะก็บริเวณนี้เป็นโซนหลังบ้านนะครับหลังบ้านก็จะมีอย่างห้องน้ำนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นห้องครัวเล็กที่เราทำเคาน์เตอร์ไว้ให้นะครับก็เดี๋ยวจะพาชมห้องน้ำก่อนนะครับตัวนี้ ครับผมอันนี้เป็นห้องน้ำหลังบ้านนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำครับก็อุปกรณ์สุขภัณฑ์ต่างๆนะครับฝักบัวสายชำระต่างๆนะครับเราเปลี่ยน ให้ใหม่ เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมตัวนี้นะคะ กระเบื้องก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับพร้อมใช้งานเลย นะครับก็ ประมาณนี้เนาะห้องน้ำครับก็อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งครับเป็นห้องครัวเล็กหลังบ้านที่เราต่อเติมให้กับลูกค้านะครับเราทำเคาน์เตอร์ไว้ให้ครับแล้วก็ปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยนะครับ มีซิงค์สำหรับล้างจานให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ด้านล่างเราก่อกั้นไว้เผื่อ ลูกค้าไว้เก็บของนะครับได้นะครับตัวนี้ก็ได้ประโยชน์ใช้สอยบริเวณด้านหลังบ้านนะครับ บ้านหลังนี้นะครับสามารถที่ จะเปิดออกหลังบ้านได้นะครับแล้วก็มีพื้นที่ด้านข้างด้านหลังครับเหลือพอใช้งานสำหรับวางเครื่องซักผ้าได้นะครับวาง ถังน้ำได้นะครับบริเวณด้านหลังนี้พื้นที่ก็เหลือประมาณ2 เมตรนะครับตัวนี้นะครับ ต่อเติมหลังคารางน้ำมาให้เรียบร้อยนะครับน้ำเวลาฝนตกน้ำไม่รั่วนะครับมีท่อระบายน้ำลงด้านหลังบ้านเรียบร้อยนะครับบริเวณจุดนี้นะน้ำไม่ท่วมหลังบ้านนะครับโปร่ง โล่งสบายนะครับบริเวณหลังบ้านนะครับประมาณนี้นะครับผมก็ พาชมทาวน์เฮาส์นะครับชั้นเดียวนะครับ18 ตารางวานะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับแล้วก็มีบริเวณพื้นที่ด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจอดรถได้นะครับผมกระบะจอดได้สบายๆแล้วก็มีพื้นที่เหลือนะครับก็ บริเวณนี้อยู่ หมู่บ้านริมน้ำนะครับอยู่เนินกระปอกนะครับ สี่แยกเนินกระปอกนะครับผม ใกล้กับแยกของประชุมมิตรนะฮะเข้ามาทางศาลหลวงเตี่ยนะครับเดินทางประมาณจากตัวบ้านฉางเองทางวัดหรือมาบตาพุดเองประมาณสัก15 นาทีเท่านั้นนะครับผมก็อันนี้ พาชมบรรยากาศในบ้านนะครับตัวนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ครับก็อันนี้เป็นบรรยากาศ ของบ้านนะครับทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวนะครับ หมู่บ้านริมชมวิวริมน้ำนะครับพิกัดเนินกระปอก บ้านฉางระยองนะครับผมก็ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจกำลังดูบ้านอยู่ในโซนนี้นะหรือหาบ้านในโซนนี้ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่ถึงล้านเราขายถูกนะครับ ถูกต่ำกว่าราคาประเมิน แล้วก็ ยอดของการส่งแบงค์เนี่ยส่งประมาณ 4,000 บาทนะครับ ประมาณนี้นะฮะก็ไม่แพงมากนะครับสำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะ ถ้าลูกค้า หรือผู้ที่สนใจนะก็สามารถเข้ามานัดชมบ้านได้นะครับ สอบถามรายละเอียดได้นะครับ ติดตามข้อมูลเราเพิ่มได้จาก เว็บไซต์ของเรานะครับ www.themarconipropertythailand.com นะครับ แล้วก็ ช่องทาง Facebook นะฮะมี 2 เพจนะครับ เพจบ้านมือ 2 The Marconi Property Thailand แล้วก็เพจบ้านนนท์อสังหาริมทรัพย์ภาคตะวันออกนะครับผม ช่องทางติดต่อทางเบอร์โทรนะจะเป็น 0960199692 นะครับ แล้วก็ 0895023270 นะ ทั้ง 2 เบอร์นะครับ เซฟเบอร์ก็จะขึ้นเป็น ID Line นะครับ ก็ สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับผมก็ มาคนนี้เราก็มีบ้าน แล้วก็มีทรัพย์แล้วก็หาหลายหลายประเภทนะครับ หลายลักษณะหลายพื้นที่นะทั่วระยองนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะก็ยินดีให้บริการนะครับ เรื่องของการ หาบ้านตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ การก่อสร้างการ สร้างบ้านนะครับ ตัวนี้เราก็ให้คำปรึกษาด้วยนะครับรับปรึกษาฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผม ก็ถ้าลูกค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามเรียนกันเข้ามาได้ตามที่แจ้งไปนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะพาทุกท่านมา อัปเดตนะครับ แล้วก็ชมบ้านของเราในหลังต่อๆไปนะก็วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีนะครับ